สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู tractor ยักษ์ใหญ่ หรือว่ารถไถใหญ่หรือว่ารถ big tractor ระเบิดคันนาพี่น้อง เพื่อจะปลูกอ้อย New Holland T7060 น้ำหนักอยู่ประมาณ 8 ตันครับ ล้อใหญ่ครับ โอ้ กระทุ้งทีเดียวครับ 6 สูบเทอร์โบความมันเร็วครับอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดมาแมทมาครับคันนี้จัดเต็มมา250 ตัวพี่น้อง ไม่บวกคนขับนะ เฉพาะตัวรถครับ รีดเมื่อเช้านี่250 ตัวเอ้า ดูพลังเขาดิ โอ้ เหลือเฟือครับเหลือรับประทาน ใบมีดดันกันประมาณ เบียด3 เมตรเลย น้ำหนักประมาณ 8 ตัน VIP ครับแอร์เย็นฉ่ำ ถือว่ายักษ์ใหญ่โซนถือว่ามาเยอะที่สุดนะครับในโซนภาคอีสานเอ้า ก็ปกติอยู่ประมาณ2 ยี่นะ นี่แมทมาก็รีดออกมาอีก อาจจะเวลาเขาเคลื่อนตัวนี่ช้าหน่อยน้อง19เดินหน้าครับเกียร์ ถอยหลังอีก7แอร์เย็นฉ่ำนี่แกะนี่เก่านอกนะพี่น้อง โอ้ สุดโค่ยสุดโค่ย ยางนี่มิชลินครับยางหน้านี่ ใช้ R28 ครับข้างหลังนี่ R38 คิดดู ดูอีกมุมหนึ่งครับ เอา ไหวไหมเดี๋ยว <laughs> เจอของแข็งเจอของแข็ง เดี๋ยวสับเกียร์ก่อน ไม่มีเหลือครับ เวลาถอยก็จะช้าหน่อย เพราะว่ารถใหญ่เนาะ แค่ โอเคยางนี่ก็ สุดยอดแล้วพี่น้อง โอ้พลังนี่ สุดยอดครับ แต่เชื้อเพลิงไม่แน่ใจพี่น้อง เห็นบอกว่าไม่กินเท่าไหร่นะครับ ทีมงานเสี่ยเสมครับหรือว่าเสี่ยเกษมนะครับ โซนบุรีรัมย์ ผ่านมาจัดให้ครับ โอ้ ดอกยางเริ่มหมดไหมโอ้ยังได้ครับพี่น้องยังได้อยู่ ฤดูหนึ่งฤดูกาลหนึ่งสบายๆ จุดประสงค์ก็เอามาทำไร่อ้อยครับแล้วก็ดึงริปเปอร์ เวลาปลูกอ้อย ว่าช่วงนี้แล้งครับน้อง นับตั้งแต่ปีนี้นะครับปี64นี่64 65 66 67เนี่ยอาจจะแล้งจัด การทำอ้อยก็ ต้องขยายครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีน้ำ ใช้ริปเปอร์ดึงประมาณ ลึก10-20 เซนก็20 เซนน่าจะ ออกน้ำ โอ้ ปัดติโท ของแท้ของแท้ครับพี่น้อง ดู body เขาดิ บึกบึนครับสีเทา ตัดด้วยดำ ใหญ่เขาไถดูนะ โอ้ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ติดเครื่องไหม กรณีดับจะติดได้เร็วไหม <laughs> ดูยางครับนะดูล้อเขาหน่อย ถ้าดับปุ๊บจะติดไหม ที่ผลงานครับ ก็อาจจะมีดับบ้างพี่น้อง คนขับก็อาจจะยังไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวดูมุมนี้บ้าง โฟวินน้องโฟวิน ไม่มีเหลือ เคลื่อนตัวจะช้าหน่อย โอ้แต่ก็เกียร์เยอะน้องเกียร์เดินหน้าตั้ง19เกียร์นู่นน่ะ ไม่แน่ใจเขาใช้เกียร์อะไรดิ ถอยหลังแค่7เกียร์ ก็ถือว่าหาดูยากครับ ในเมืองไทย อยากดูเครื่องว่าใหญ่ขนาดไหน ปัดติโท แรงดีมากครับ <laughs> ผมกลัวแต่เรื่องยางเนาะเปลี่ยนยางทีนี่ เส้นละแสนนะ เอ๊ะถ้ารอนี่ถึงไหม อย่างอื่น น่าจะทนอยู่ครับน่าจะโอเคอยู่นะ ตรงนี้30 ไร่ ทำอ้อยก็30 ไร่น่าจะ300 ตันนั่นแหละครับ อ๋อ สุดจัดประหลัดบอกครับประหลัดลาออกยังบอกว่าจัดใหญ่จริงๆพี่น้อง สังเกตที่ยางล้อหน้า อ๋อ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด ผมคิดว่าราคาค่าตัวน่าจะแพงนะ ถ้าใหม่ๆก็น่าจะหลายล้านพี่น้องอันนี้มือสองก็จะ เก่านอก ล้าน2 ล้านมีทอนครับ นี่30 ไร่นี่ ติดถนนดำเลยครับ อ่ะ โอ้ตรงนี้สบายสบายมากครับ คันนาไม่ใหญ่8340อยู่นู่นครับ125พลังม้า พลังปาดน้องปาด โอ้ทำวันเดียวได้เยอะครับ ผ่านมาเจอต้องจัดให้พี่น้องเต็มอิ่มหน่อย อ๋อ โอ้ แข็งเหมือนกันครับ คันนาน้อยแต่ว่าแข็ง เป็นคันนาที่อายุเยอะครับ เป็น 20-30 ปี แต่แข็ง 250 พลังม้านะครับ โอ้ จัดจริงๆ โอ้ ยังมีฟรีนะ อื้อหือ อ่ะ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง คลิปละ 10 นาทีพอ เดี๋ยว memory จะเต็มครับ เอ๊ะ จะรอหนูหน่อย หนูนาไม่ออกมาเลย นี่ถือว่า big big นะพี่น้อง big มาก โอ้ จบด้วย New Holland T7060 นะครับ แมทมานี่เรียกได้ถึง 250 ตัวนะครับ ม้า <laughs> ของเขาใหญ่จริงครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ